โอมปรเมสนมัสการัมองค์การนิสวลังพมเวสยมภูไทยงนิจจังปรมังสุขังอจิตตะขอให้มาสิงสู่อยู่ในเกศาครับ
วันนี้เขาเรียกว่าเป็นการสมโภช ศาลหลังใหม่ของท่านนะครับ หลังจากที่ท่านเนี่ยได้อยู่เป็นที่พึ่งที่เคารพของเราชาวไทยใน แอล เอ มากว่า สามสิบ ปีนะฮะ ก็หลังจากที่เราร่วมกันบูรณะศาลหลังนี้มานะครับ ก็ใช้ความภาคเพียรพยายามมากก็มีอุปสรรคนะฮะ แต่ว่าทุกอย่างพรหมท่านก็ลิขิตกำหนดไว้แล้ว ว่าให้เราทำได้อย่างราบรื่นและสำเร็จ
ค่ะ
ก็ทำให้งานวันนี้ออกมาดีนะคะ เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากที่ว่าหลังจากที่เรากำหนดวันเลิกที่เป็นวันพุธที่เก้าก็คือวันนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็ได้ข่าวอันเป็นมงคลว่าที่เมืองไทยก็มีการฉลองสมโภชศาลพระพรหมเอราวัณ
อ๋อค่ะ
นะครับ ก็ซึ่งเป็นสุดยอดศาลพระพรหมที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่เมืองไทย ครบรอบวาระครบรอบ หกสิบหก ปีก็เป็นวันตรงพอดีกับวันที่เราจัดงานในวันนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องขึ้นด้านหลัง เข้าด้านหลัง
ในคติความเชื่อเนี่ยเราเชื่อว่า เทวดาในชั้นพรหมเนี่ยเมื่อลงมาจุติในโลกเนี่ยก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มากด้วยอำนาจวาสนามีบริวารมาก ท่านก็จะเป็นผู้ปกครองเป็นผู้ที่มีธรรมะ การที่ท่านตั้งศาลพระพรหมขึ้นให้เป็นที่พึ่งที่สักการะนี่ก็ให้เราระลึกถึงหลักคุณธรรมที่ท่านมีในการปกครองบริวารก็คือพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเพราะฉะนั้นคุณอเนกก็ปกครองลูกน้องบริวารด้วยความรักใคร่แล้วก็เป็นที่พึ่งของชุมชนไทยมานาน เพราะฉะนั้นบารมีของท่านก็ สร้างศาลพระพรหมให้เป็นที่พึ่งของเรามานาน และวันนี้ด้วยศรัทธาและความเสียสละ ท่านก็ได้บูรณะศาลด้วยทุนทรัพย์ การบูรณะนี้ใช้ทุนทรัพย์และความพยายามมากนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนากับบุญกุศลที่คุณอเนกได้ทำสำเร็จเพื่อสังคมและชุมชนในวันนี้ด้วยครับ ศาลพระพรหมหลังนี้เนี่ยตามความบอกเล่านั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ไม่ว่าคนที่มาถึงประเทศนี้ใหม่ๆ ยังไม่มีใบเขียวยังลงหลักปักฐานไม่ได้ ก็มากราบสักการะขอพรก็สำเร็จในพรกันทุกคนนะครับ ถ้าใครอยากจะมากราบสักการะท่านองค์ท้าวมหาพรหมแล้วได้รับความสำเร็จนะครับ เป็นที่พึ่งทางใจของท่านได้ก็ให้มาที่บริเวณ Thailand Plaza ตรงด้านหน้าตลาดนะครับ ตลาดสีลม ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางจุดยุทธศาสตร์ของไทยทาวน์ คนไทยใน แอล เอ ทุกคนรู้จักครับ เมื่อท่านมาเยี่ยม แอล เอ แล้ว หรือท่านอยู่ในละแวกนี้ ท่านสามารถที่จะมากราบสักการะท่านองค์ท้าวมหาพรหมบริเวณหน้า Thailand Plaza ได้ครับ
สาธุ สาธุ